เริ่มต้นเช้าวันใหม่ครับ ผมเดินทางออกจากโอซาก้ามานะครับ แล้วก็นั่งรถไฟ วันนี้จะนั่งรถไฟชินคันเซ็นการมุ่งหน้าไปที่โตเกียว แต่ว่าผมก็จะแวะลงที่เมืองชิซุโอกะนะครับ
เช็คความสวยของใบหน้าก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟชินคันเซ็น
หนวดลีลักคุมะเหรอ
เออ หายไปแล้ว
น้ำกินน้ำ
โดยรอบนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปลงสถานีของชิซุโอกะนะ แล้วก็ไปรับรถ หลังจากรับรถเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะขับไปที่พิพิธภัณฑ์มารุโกะนะครับ ที่อยู่ในตึกอาคาร เอส เพา เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าของที่นั่นนะครับ
ชินคันเซ็นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะตั้งชินคันเซ็นไปชิซุโอกะกันนะฮะ มี
ขอให้ได้โผล่
มีคนอยากติดเฟรม <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกัน เราจองที่นั่งแบบสำรองที่นั่งไว้ เป็นตัวที่นั่งหนึ่ง เอ บี ซี ตรงนี้นะครับ มันจะได้มีที่วางกระเป๋าของเรากระเป๋าเยอะ ไปละไป อยู่ด้านหลัง
ดูความเร็วชินคันเซ็น เร็วมาก โอ้ยนี่ไม่ได้กอภาพนะเนี่ย โอ้ย เร็วจ้า
The luggage storage area at the rear of the reserved seats is for passengers.
ถึงสถานีชิซุโอกะแล้วนะฮะ พร้อม ไป อะไร เดี๋ยวแผนต่อไปนะฮะ เราจะไปรับรถ น่าจะอยู่ข้างหน้านี้แหละ จะเป็นตึกทางนู้นมั้ง ตึกทางนู้น เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะมี จุดที่รับตรงไหน เดี๋ยวไปรับรถต่อ แล้วเดี๋ยวขับเข้าเมืองกัน
และในทุกครั้งนะครับ เวลาผมมาญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็จะเลือกรับรถ แล้วก็เลือกคืนรถที่ใกล้กับสถานีมากที่สุดนะครับ และการเช่ารถครั้งนี้ของผมนะครับ ผมก็เลือกรับรถของบริษัทโตโยต้านะครับ เพราะว่ามันมีศูนย์ค่อนข้างเยอะนะครับ มีจุดคืนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมว่าค่อนข้างง่ายนะครับในการที่จะเลือกรถ แล้วก็มีรถให้เราเลือกเนี่ยหลายประเภทด้วย และรอบนี้รถที่ผมเลือกก็จะเป็นแบบมินิแวนนะครับ ก็พาคนมาได้เต็มที่เลย ใครที่มาแบบครอบครัวมี หก คนเนี่ยก็สามารถเลือกแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของกระเป๋านิดนึงนะครับ ว่าจะเพียงพอหรือเปล่า เพราะว่าด้านหลังอันเนี้ยผมก็จะพับเบาะแล้วก็วางเป็นกระเป๋าไปซะส่วนใหญ่นะ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะพาเราไปเช็คสภาพรถนะครับ ไปตรวจรอบๆคัน เราก็ช่วยเขาดูนะครับ ถ่ายรูปไว้ได้ก็ดี ถ่ายวิดีโอไว้ได้ก็ดีนะครับ ว่าตรงไหนมีตำหนิ มีรอยบุบ รอยชน รอยข่วนอะไรมาอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ เพื่อตอนคืนเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหานะครับ และเอกสารที่เราเตรียมมานะครับ ในระหว่างที่เราจะมาขับขี่ที่นี่เนี่ย เราก็ควรจะมีใบขับขี่สากลนะครับ
ใบขับขี่ประเทศไทยก็ควรติดไปด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็มีพาสปอร์ต รวมไปถึงหลักฐานการจองนะครับ ว่าเราจองรถคันนี้มา และตอนที่เรารับรถออกไปแล้วนะครับ รถเนี่ยก็จะมีน้ำมันเต็มถังมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เอามาคืนเนี่ยเราก็ควรเติมน้ำมันกลับไปคืนเต็มถังให้กับเขาด้วยนะครับ
เป็นไงคะ ขับรถ
เฮ้ย ยังเกรงอยู่
อ๋อ
เหมือนมือใหม่ทุกครั้ง
มือใหม่ทุกครั้งมือใหม่หัดขับ
มันที่มา
ดุบดิบคะตื่นเต้นไหม
ยังมันอยู่ในเมืองไง
ตื่นเต้นไหมคะ
มันอยู่ในเมือง
นั่งข้างหน้า
มันข้างหน้าไม่น่าตื่นเต้น
มือใหม่หัดขับ
ได้อยู่
อ๋อได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ค่อยๆช่วยดู
ลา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 
ไอคนนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
โอ้เมื่อไหร่ก็ลองลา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 คิดไม่ออกก็ลอง
ยัง
ไปดีกว่านะคะ
ลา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 
อยู่ประเทศเขาไม่ค่อยกล้ากดถ้าเป็นประเทศเราแหม
ชำนาญเลย
ไปนะ
มันอยู่ในเมืองไง
รถใหญ่มากนะคะอยากมีไว้ที่บ้านสักคัน
อืม อืมรู้สึกว่าโนอาในประเทศไทยมันไม่ใหญ่เท่านี้
ฮิฮิ
คันนี้ขนของดีเลยนะ
ลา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 
ดีเลย
ขนของส่งของดีเลยคัน
ลาลา
เหมือนจะใหญ่กว่าคันที่แล้วที่เรามาหน่อย
โอ้ยคิดไม่ออกก็ลองลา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 
ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ S House Dream Plaza ที่เมืองอะไรนะ ชิซูโอกะ อ่า เดี๋ยวจะมามารุโกะนะครับ ผมมาเรามาเช่ารถแล้วจอดอยู่ตรงที่ลานจอดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาอะไรกินข้าวกันก่อน เข้าไปข้างในดูเมือง ท้องฟ้าวันนี้ฟ้ามาก หวังว่าจะได้เห็นฟูจิ นี่ริมริมอ่าว ตรงนี้เป็นอ่าวติดทะเลเลย ก่อนไปทานข้าวนะครับ ผมก็แวะเข้าห้องน้ำก็ไม่คิดว่าจะได้เจอห้องน้ำญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ อาจจะเพราะว่าเป็นต่างจังหวัดของญี่ปุ่นนะครับ และร้านปลาดิบที่เราเลือกนะครับ เราเลือกร้านนี้ครับ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ แต่เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ ร้านนี้ปลาดิบค่อนข้างสดมากๆเลย อาจจะเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่ติดริมทะเลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าที่นี่คือปลาดิบแบบอร่อยมากๆ และผมก็คิดว่าทุกร้านเนี่ยน่าจะอร่อยเหมือนกันหมดเลยนะครับที่นี่
จริงเจ็ดมือเอาอีกมันต้องมีอีกสี่
นี่ร้านนี้ที่เรามากิน
มีอีกสี่พัน
มารุโกะมาหาแล้วปลาชั้นสามนี่นะดูวิวที่นี่ โอ้โห เป็นวิวแบบเป็นอ่าวที่เขาจอดเรือกัน วิวสวยมาก เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ขายของที่ระลึก ขายชุด เออ เหมือนจตุจักรเลย ขายพวกของ นี่ถึงแล้ว มารุโกะแลนด์ พี่สาวนี่มารุโกะ
และค่าบัตรในการเข้าชมมารุโกะด้านในนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย เยนนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะ ส่วนสำหรับเด็กเนี่ย เจ็ดร้อย เยนครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย หนึ่งพัน เยนครับ
ได้พาสปอร์ตกับอะไรมา
เข็มกัด
เข็มกลัดไหนดูดิ เออ ไหนพาสปอร์ต พาสปอร์ตมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ เป็นจุดที่ปั๊ม โอเค เขามีปั๊มให้อยู่แล้ว ใครไม่มีสมุดก็ไม่ ไม่เป็นไร อ๋อ ข้างในจะมีที่ให้ปั๊มแน่ๆเลย โอเค
โอ
อ๋อ ปั๊มแต่พาสปอร์ต
้ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ ปั๊มแต่พาสปอร์ต โอเค อ๋อ เขาให้มีพาสปอร์ตอยู่แล้วไง
ใช่
โอเค
เขาไม่ให้ปั๊ม
มีหมวก พร้อมพร้อม พร้อมพร้อม โอ้โห กระเป๋า accessory ครบ
ไหนก็ครัวไปเลย
ปิดประตูแล้ว
หมาม้าลืมแล้ว เราจะเก็บไว้ให้หมาม้าหมดเลยนะ
ไปไปทีละหน้าเลยเหรอเต็ง
อืม อันละหน้าหนึ่งก็ได้ เดินต่อ อันนี้เราเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหม เนี่ยโรงเรียนมีรายชื่ออยู่ ไหนรายชื่อ
สุดหล่อสุดหล่อ
อันนี้พี่บอสเอง ใช่ป่ะ
เออนี่เตงเหรอ
ไม่ใช่ ใช่ป่ะ หรือว่าไอ้ตัวนี้
หรือเตงแต่ตัวนี้
<laughs> ไอ้ต้องดูในนี้กระดานกระดานรายชื่อ
นี่นี่ไงนี่นี่นี่
อ่ะเรามาดูรายชื่อ
เด็กอายุสามขวบ
นี่ ตัวเขาเป็นตัวไหน ตัวเขาเหมือนตัวไหน
ได้สามอันละ
มาปั๊มไปหมดยัง พี่บอสเหรอ
อ่า
พี่บอสนะคะ
พี่บอส
ตัวนี้ค่ะ
ตัวไหน <laughs> นี่เอาแล้วเว้ย อ่ะจินตัวไหนจิน
พี่บอสก็ต้องสุดหล่อดิอันเนี้ยน้องหลานพี่บอสอะ
อ๋อเออ นี่ลองคิด <laughs> เออเหมือนว่ะ
เดี๋ยวนั่นแต่ไม่รู้
อ๋อ
ตรงนี้เขาไม่ห้ามปั๊มไปหมด
ไหนของเฟง
พี่เขาก็เป็นตัวแรกตัวนี้
เองเป็นตัวนี้เหรอ เออ จินเป็นตัวไหน
มันก็ต้องมารุโกะดิ
จินเป็นตัวบน ม้าเป็นตัวไหนครับ ม้าเหมือนคนไหนครับ
มาเหมือนโน่น
ม้าเหมือนคน
มามาเหมือนตัวนี้
เออไอ้นี่เหมือน เหมือน
โอเค โอเค เข้าชั้นเรียนได้แล้ว เข้าชั้นเรียนได้แล้ว
นะไม่เห็นมารุโกะเลย
มารุโกะรออยู่ นี่คุณครูก็สอนแล้ว คุณครูก็สอนแล้ว นี่เป็นคุณครู คุณครูสอน นี่ตรงนี้ก็จะมีเปียโนด้วย มีเปียโน เปียโนเล่นได้จริงป่ะก็ไม่รู้ อ๋อเขาบอกว่าห้ามเล่นเปียโน หืม นี่นั่งเรียนเดี๋ยวเขาไปถ่ายจากข้างล่างลงมาไหม มานั่งเรียนกับมารุโกะ
เชื่ออาจารย์ใหญ่
นะไปเดี๋ยวเขาถ่ายให้
มาต้องยกขึ้นแล้วแหละ
สี่หกสองเจ็ดจ้า
ใครเด็กดีเรียน
อ่ะ
โหเด็กดีเด็กดี
วันนี้เป็นเวร
โอเค
สูง
สูงเจนเออประมาณนั้นแหละ ร้อยห้าเจ็ด มาถ่ายให้หน่อย
อ่า ร้อยห้าสิบหก ใช่คู่กับห้าสิบคุยกับผู้ชายคนนี้ ไอ้หนุ่ม โอ้นี่เป็นผลงาน ศิลปะของ ใครเนี่ย
ถ่ายยัง
อ่านี่มีภาพตรงนี้
ที่สุดหล่อพี่บอยเปล่า
ไม่ใช่
ภาพสี่แล้ว
ปั๊มก่อน ตรงนี้เหมือนจะเป็นสวนสวนสาธารณะ นี่ก็จะมีลูกบอลยางตรงนี้ด้วย เอ๊ะไม่มีท่อสามอันเหรอ อ๋อ นั่นมันโดเรมอน เฮ้ย มันเข้าไปในนี้ได้ด้วยเหรอ เราจะลองเข้าไปดูไหม อึ๊บ เฮ้ย มันเข้าไปได้นะจริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่า
ไปไงไปได้ไหม
เดี๋ยวเขาไปอยู่ข้างบนเอง นี่ไงมาแล้ว ลงแล้วนะเดี๋ยวลง
สนุกไหม
สนุกกลับไปเป็นเด็ก อันนี้ก็เป็นห้อง
มารุโกะ original
ห้องนักพากย์ไอ้ห้องนักวาด นี่คือมารุโกะ original เหรอ อ่านี่คือลายเส้นแรกๆเลย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูนี้ นี่เป็น นี่การ์ตูน อืม นี่เหมือนมันเป็นแอนิเมชันนะมั้งเนี่ย นี่ครับเอาอันนี้
อืม
มันเหมือนบดด้วยความร้อนนะเหรียญตอนลงมามันเป็นตอนแรกมันเป็นกลมๆอ่ะ พอเสร็จมามันจะแบบ
โอ้ น่ารัก
อืมจับ เอ๊ะ และเหรียญสองเหรียญเมื่อกี้ก่อนอันนี้หายไปไหน
อ้าวซองเรียนหายไปไหน
สองเหรียญแฮร์รี่ ไอเหรียญแฮร์รี่ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ละ
เดี๋ยวไปหาก่อน เก็บใส่กระเป๋านี่ไม่รู้
อืมไม่ใช่เอาไปจ่ายเงิน
ไปจ่ายที่ไหนเอา
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ออกมาช้อปปิ้งซื้อของ souvenir ซื้อของที่ระลึกของมารุโกะกันเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงมาข้างล่างถ่ายรูปกันสักนิดนึง เพราะว่าตรงนี้เป็นอ่าวที่สวยมากเลยนะครับ อื้อหือ อย่างสวยเลย นี่ก็เป็นชิงช้า สวรรค์ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันแล้วครับ ไปต่อ เดี๋ยวดูว่าจะไปฟาร์ม ทันไหม
อ้าว ก็ได้มารุโกะชันนี่
ใช่ มันมีมารุโกะชันทั้งหมดเลย
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยจะพาไปดูมิสเตอร์ฟูจิกันนะครับ ใหญ่และสวยมากๆเลยครับ และพบกันในคลิปถัดไปครับ